ทาน ศีล ภาวนาเนี่ยอย่าเลยละ ไม่ว่าโยมจะเจอสังคมเสื่อมทรามแค่ไหนที่จะเกิดวิกฤตอะไร แต่ศรัทธานั้นไม่มีไม่ได้ ทำไมว่าไม่มีไม่ได้เพราะทำให้เราห่างเหินจากทานศีลภาวนา ยิ่งทำให้จิตเราเนี่ย ไม่มีอะไรเป็น
ไม่มียึดเหนี่ยว
แก่นเลย
มีแข็ง
นะแต่พอเรามีทานศีลภาวนาอย่างน้อย การเกิดมาเราก็จะได้มี บุญกุศลที่พึ่งติดตัวเราไปฉะนั้นใครเหมาะให้ทานก็ให้รักษาศีลก็รักษาใครภาวนาภาวนาไปอย่าบอกว่า วัดพระไม่ดีฉันเลิกทำทานแล้วฉันไม่ตักบาตรแล้วฉันไม่ ไม่ใช่หรอกโยม คน ถ้าเราทิ้งความดี ไม่มีศรัทธาต่อความดีคุณธรรมแล้ว ชีวิตเราก็จะหาสาระไม่ได้เลย ฉะนั้นโยมจะทำความดีเนี่ย โยมก็ต้องเลือก ซื้อของก็ยังเลือกของ ซื้อเสื้อผ้าก็ยังเลือกเสื้อผ้าซื้อบ้านก็ยังเลือกบ้าน ซื้อรถก็ยังเลือกรถ พระก็เหมือนกันโยมก็เลือกเอาว่าที่ไหนเป็นนาบุญของเรา ไม่ใช่ว่าโยมไปสรุปว่าฉันไม่เอาแล้ว อันนั้นมันแค่ ตัวอย่างที่ไม่ดี แต่ที่ดีๆศาสนายังมีอีกเป็นแสนยังมีอีกเยอะนะโยมนะเหมือนคนไทยฆ่ากันติดคุกทำลายคดโกงก็มีทุกวันแล้วโยมบอกคนไทยไม่ดีได้ไหม ไม่ได้ แต่บอกโรงพยาบาลไม่ดีได้ไหม ไม่ได้ วัดไม่ดีได้ไหมไม่ได้มันก็สลับกันไปเพียงแต่ว่า อาจจะรอบนี้ ก็สมควรเวลานะโยมให้ให้คิด อย่าไปสรุปอะไรที่เราคิดเอง นะแล้วก็อย่าไป ทำกระแสซะจน ไม่แยกแยะ ส่วนหนึ่งเป็นปัจเจกชนไม่ใช่หมู่สงฆ์ทั้งหมด